ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run TH นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรองเท้ากันเห็นหน้าจอยังไม่มีรองเท้าใช่ไหม <laughs> นะครับ ก่อนจะไปดูกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ก่อนนะฮะ กด Subscribe ก่อนเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับ กดหรือยัง กดหรือยัง <laughs> นะครับ กดแล้วใช่ไหมครับ ถ้ากดแล้วเราไปดูกันเลยนะเป็นรองเท้า Adidas นะครับ เป็นตัว ADIZERO BOSTON9 นะครับ นี่เป็นตัว Boston Marathon นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะ เป็นแล้วเป็นสี limited ด้วยนะ นี่นะครับ ชึบ ชึบ นะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็มารีวิวกัน unbox กันนะครับคร่าวๆนะฮะก็ ไม่ได้ว่าไปใส่วิ่งมาแล้วก็มารีวิวให้ดูกันนะครับ <laughs> นะครับ ก็มารีวิวให้ดู unbox กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นสี Limited Edition นะครับ เป็น สีธงชาติอเมริกานะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแรกเลย แล้วก็สี Limited ที่ใช้ในการแข่งขันวิ่งบอสตันมาราธอนปีล่าสุดนี้นะครับ แล้วเป็นตัวใหม่ด้วยนะ เป็นตัวบอสตัน9นะครับ เป็นตัวแรกเลยนะ เดี๋ยวผมมา รีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวพื้นนะเป็นพื้นยาง Continental นะครับ เป็นพื้นของบอสตันเลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเอกลักษณ์ของพื้นของบอสตันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะรุ่น 8 ก็เป็นพื้นแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัว 8 มาเทียบให้ดูด้วยนะครับ มาเทียบให้ดูด้วยนะแต่ตอนนี้ดูตัวนี้ไปก่อน <laughs> นะครับ แล้วก็จะมี Boost นะครับ พื้น Boost นะพื้น Boost นะครับ ก็จะเป็นโฟม Lightstrike ขึ้นมานะฮะ โฟม Lightstrike ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้า เท่าที่ดูนะครับ เท่าที่ดูน้ำหนักแล้วก็ ความหนาของพื้นเนี่ย ดูก็น่าจะเป็นประมาณพวกสาย support นะครับ พวกสาย support นะฮะ สาย support ประเภท แนว Sky Sensor อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็น racing จ๋าเนี่ยน่าจะเป็นตัวพวก Adizero Japan นะครับ แล้วก็ Takumi อะไรเงี้ยนะฮะ ตัวนี้ก็จะ เน้นใส่ สบายนะครับ เน้นใส่สบาย เท้าแบนๆหน่อยนะครับ เหยียบได้เต็มเท้านะฮะ ไม่ใส่ racing เหมือนพวก นึกไม่ออก <laughs> นะครับพวก Adizero Japan พวก Takumi อะไรพวกเนี้ยนะครับพวกนี้ก็จะ racing หน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเน้น support นิดนึงนะฮะ เพิ่มเข้ามาคือโฟม Lightstrike นะครับ นี่ โฟม Lightstrike ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะ มีผ้าตะข่ายนะครับผ้าตะข่าย mesh ผ้าตะข่ายนี้เป็นผ้าตะข่าย กี่ชั้นเดี๋ยวดู นะครับเป็นผ้าตะข่าย2ชั้นนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีแถบ3แถบตรงนี้นะครับ ตรงข้างหลังนี้ก็จะเป็น ตัวบอสตันนะครับบอสตัน เป็นลวดลาย ไม่แน่ใจว่าถ้าจะเป็นสี limited เนี่ยจะเป็นลายหัวไม้งี้ไหมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว limited เนี่ยเขาจะเป็นลายนี้ เย็บอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นตัว ผ้าตะข่ายเหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นไนลอนนะฮะ เป็นไนลอนแล้วก็เสริมโครงนี้มันจะเป็นเหมือนหนังนะ ด้านในนะครับ อันนี้เชือกก็ให้มาอีกสีหนึ่งเป็นสีกรมท่านะ ฮะ ตรงรองเท้าก็มาเย็บกันตรงนี้นะครับใส่สบายขึ้นนะฮะ insole ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นไซส์29 เซนนะครับ นี่นะ ลูกค้าบอกรีวิวให้หน่อยนะ <laughs> รีวิวให้หน่อยนะครับลิ้นสองข้างจะไม่เหมือนกันนะจะเป็นโลโก้ Adidas กับโลโก้ Boston เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่า มันหนักเท่าไหร่นะครับไซส์29แล้วเดี๋ยวค่อยมาเทียบกับ Boston 8 264 กรัมนะครับซึ่งถือว่าไม่ได้หนักอะไรเลยนะฮะ นะครับ มันเป็นสายวิ่งยาวๆอยู่แล้วนะฮะตัวนี้นะครับ ถ้าเอามาเทียบกับ Boston 8นะครับตัวนี้นะฮะ ก็คือ มันเพิ่มเข้ามาคือเป็นโฟม Lightstrike ที่เพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็หน้าผ้าที่เปลี่ยนไปนะฮะตัว9นี่ก็จะระบายอากาศได้ดีกว่า นะครับ ตัวรองเท้าก็จะรู้สึกโปร่งสบายกว่านะฮะ คือของใหม่มันก็จะเพิ่มอะไรมากกว่าของเก่าอยู่แล้ว <laughs> นะครับ แถบโลโก้ Adidas รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแบบลายเหมือนขีดแล้ว ขีดไม่เต็มเหมือนแปรงขาดอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้ก็จะโลโก้เต็มๆหน่อยนะครับ ส่วนพื้นอะไรก็ยังเหมือนกันเหมือนเดิมอยู่นะครับยังเทนเทลอยู่ นะฮะ นี่นะครับที่เพิ่มเข้ามาจาก8ก็คือโฟม Lightstrike ของเขานั่นเองนะครับ นะ ความสูงเท่าเดิมนะครับ ก็เพิ่มมาโฟมตัวเดิมนะฮะ เป็น Lightstrike แทนนะครับ มันก็จะรู้สึกใส่แน่นๆขึ้นแหละนะครับ ใส่จะรู้สึกวิ่งแล้วมันแน่นๆเท้าขึ้นนะครับ firm ขึ้น แน่นขึ้นนะฮะ ตัวลิ้นรองเท้านี่ก็จะเป็น เหมือนกับ slip-on นะครับ นะครับ เชือกก็จะเป็นหัว เป็นบอสตันแบบนี้นะฮะ เหมือนกันนะครับ สีขาวก็เหมือนกันนะฮะ ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ นะครับ กดทุกอย่างหน้าจอยกเว้นกด unlike นะฮะ ก็ยังไงฝาก ด้วยนะครับ ก็วันนี้เราขอจบการรีวิวนะครับ Adidas Boston 9 นะครับ เป็นตัว Boston Marathon นะฮะ ตัวนี้ นะครับ เป็นสีพิเศษ สี Limited นะฮะ แต่เป็นตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ